ไม่ดีเนาะอันตอนนี้ก็ได้ย่างตะไคร่ตะไคร่อ่าบานตะไคร่น้ำบัดทิมเนะเาะเนาะทิมงานจากคันบานเพิ่อจะได้ไม้ทอทอ,ทอเออแกะอแล้วก็ไม้ไปเลยไไไเย ในขีดด oh. no oh. yeah. ึงค oh, uh ืนฟูในขีดดึงคืนพูแหละขีดดึงชนมันลงมานี่หนาวไปเถอะเออแกนนั่นแหละไม่ได้ยุบช่วยจริงดีครับผมแจกแกแกแต่บารายห้าบารน้อยป่ะห้าสิบเอ็ดเงินเดือดดีเลยแกนลงดีเว้ยแล้วเข่านี้บอกแล้วเท่านี่ไป หาวันเนาะสำหรับการเดินตะไครนะ่น่ะทัวบานจิมนะอะไรมาประจำประมาณหาวันเพื่อวันชาวันทิ์อยู่บานจิมเมืองอปีแข่งสลับวันเนาะเน,นี่ยจิมงาน,นง่าย

นะอะไรดึงเหมือนปลาเนาะดูมาคล้องน่ะโอ้ต้องใหมหลอดไปหลอดเกาะกองใหม่หลอดพื้นหักใหม่พี่น้อง